สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันวันอาทิตย์ที่8กันยายน2567เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มถ่ายทอดสดนะครับเวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับณเวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับและทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง8นะครับกดหมายเลข27ให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับต้องบอกก่อนว่านะครับต้องแจ้งก่อนนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับจะชั่งน้ำหนักก่อน1วันนะครับโดยชั่งในวันเสาร์ช่วงค่ำๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเมาคลีเล็กเพชร40,000นะครับพิกัด110ปอนด์นะครับทั้งคู่ก็มา110ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับเรทยังไม่เปิดนะครับต้องบอกว่ามวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับช่วงเช้ามีเปิดมาช่องเดียวนะครับนั่นก็คือมวยไทย7สีนะครับก็แฟนมวยสามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจมุมสังเวียนนะครับแต่ณเวลานี้นะครับเรทมวยดีวิถีไทยยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่1เรทยังไม่เปิดนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่3ฟอร์มหลังสุดนี่ชนะ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่3ฟอร์มหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะครับฟอร์มไม่ดีฟอร์มทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูเป็นรองครับแต่ว่ากระดูกการชกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูว่าชกมาเยอะกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเมาคีเล็กเพชร40,000ครับเรทยังไม่เปิดนะครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเดชพานุสพงษ์อมรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้พิกัด111ปอนด์ต่อ112ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรเดชพานุนะครับมา111ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องบุรพามา112ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดชพานุนี่จะดูสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคู่นี้ปรับสลับขึ้นมาชกในช่วงถ่ายทอดสดนะครับเดิมทีขึ้นรายการเอาไว้จะชกเป็นช่วงแรกไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับล่าสุดปรับเปลี่ยนมา ชกในช่วงที่2ของการถ่ายทอดสดนะครับในช่วงที่ ในคู่ที่2นะครับคู่นี้เลทก็ยังไม่เปิดนะครับทางด้านฝ่ายแดงเดชภานุสพอมนี่จะได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับและสภาพร่างกายก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็แพ้นอกยกที่2กิจเงินพันธมิตรมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมานะครับชก111ปอนด์นะครับในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินนะครับส่วนก้องบุรพานี่เป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับมีทางด้านสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับคอยดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายประเภท เตี้ยหนาตันนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับชกมานานนะครับแต่ว่าช่วงหลังหายจากเวทีเมืองกรุงไปค่อนข้างนานอยู่พอสมควรเลยนะครับก็ประมาณ3 ถึง 4 ปีเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธร2ไฟนะครับ2ไฟที่เคลื่อนไหวที่เวทีภูธรก็ชนะคะแนนเดชฤทธิ์ปอเตลกุลที่จังหวัดระยองนะครับหลังจากนั้นก็เสมอกับต้นเพชร เพชรแสงทองที่อุบลราชธานีนะครับก็มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธร2ไฟนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นจากเวทีเมืองกรุงนี่หายไปประมาณ3ปีเลยนะครับแต่ว่ากระดูกดีนะครับผ่านปะทะของแข็งๆมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมดูไปที่สภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดชภานุสพงษ์อมรนะครับผมดูว่าร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวชกที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าผมดูว่าร่างกายดูดีกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องต่อน้ำหนัก1ปอนด์นะครับกระดูกนี่ดูเป็นรองนะครับแต่ผมดูร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชภานุสพงษ์อมรครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนะครับสนามฝ่ายแดงคือสานิตลูกถ้ำเสือส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับพิกัด130ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงสานิตก็มา 129.7 ขาดจุด3ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำพองน้อยก็มา 129.6 ขาดจุด4นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับปลาทูตัวเท่าเรทยังไม่เปิดนะครับก็คู่นี้ชอบไปที่ ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ชกมาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับดูว่าช่วงหลังก็น่าจะผ่านของแข็งๆมาเยอะด้วยนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นวันนี้น่าจะเคยพบกันมา1ครั้งนะครับเมื่อ9 ถึง 10 ปีที่ผ่านมานะครับทางด้านฝ่ายแดงสานิตเคยชนะมานะครับวันนี้ผมมองว่าทางด้านน้ำพองน้อยน่าจะแก้แค้นได้นะครับเลทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายครับ ส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนี่ทางด้านฝ่ายแดงชาย8สสต้อย8ริ้วส่วนฝ่ายน้ำเงินแฉลงหินนายกหนุ่มสารยาพิกัด110ปอนด์ทั้งคู่มัน110ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ตรงรถนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับเลทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแฉลงหินนายกหนุ่มสารยานะครับหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นกินเต็มลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเมาคลีเล็กเพชร40,000เลขจะไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเมาคลีเล็กเพชร40,000นะครับคู่ที่2ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชภานุสอพงษ์อมรใหญ่ยาวกว่าครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับส่วนคู่ที่4ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแฉลงหินนายกหนุ่มสารยาครับและสำหรับมวยชอบ1ตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับ ชอบไปที่คู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพานุสพงษ์อมรต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปดูร่างกายดูดีกว่าและวันนี้ได้ใหญ่ด้วยครับมวยชอบของมวยดีวิถีไทยนะครับชอบไปที่ คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงนะครับเดชพานุสพงษ์อมรครับมาถึงมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับสอนธนงรถสวยจัดเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมิพิกัด103ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงสอนธนงมา103ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินจิรวัฒน์มา 103.2 ลดจุด2นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันปัดหัวตัวเท่านะครับฝ่ายแดงสอนธนงนี้เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ทีเคยุทธนานะครับมีคุณยุทธนาเกียรติประพัฒน์นะครับเป็นคนดูแลนะครับมีจ่าเจตทองพิมายให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับ ก็ ชนะ1แพ้1แล้วก็เสมอ1ล่าสุดนี้เสมอกับจิรวัฒน์สราชภูมิมาที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สราชภูมินะครับที่เขตมีนบุรีนะครับมีเสีย3สราชภูมินะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดเข่าในล็อกรัดตีแน่นแข็งแกร่งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้2แล้วก็เสมอ1นะครับล่าสุดก็เสมอกับสอนธนงรถสวยจ่าเจตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS มานะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับวันนั้นเสมอกันมาเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับชก103ปอนด์วันนี้ก็ถือว่ารีแมตช์กันอีก1ครั้งนะครับพิกัดเดิมนะครับแต่เปลี่ยนที่เวทีนะครับ เรทหลังจากชั่งนะครับหมายแรกนะครับเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมินะครับก็ถือว่าวันนั้นนะครับอาวุธไม่แพ้อาวุธดูเหลื่อมๆด้วยนะครับแต่ว่าราคาของทางด้านสอนธนงนะครับค่อนข้างจะแข็งนะครับจึงดันสู้กันตลอดนะครับสุดท้ายก็เสมอกันมานะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมินะครับบรรยากาศไม่เป็นรองแน่นอนนะครับวันนี้เพราะว่าชกอยู่ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรโดยเฉพาะช่อง7สีก็เป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วดูว่าบรรยากาศไม่เป็นรองอาวุธไม่เป็นรองแน่นอนนะครับพอไฟล่าสุดนี้อาวุธดูเหลื่อมๆด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมิเลดหลังช่างนะครับเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินจิรวัฒน์สราชภูมิก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมิครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงคือไกรทองพียูผ้าใบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรยุทธนุปานบุรีพิกัด122ปอนด์ช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงไกรทองมา122ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรยุทธมา 122.2 ลดจุด2ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับไกรทองนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับมีผอ.รณชัยเรืองรักษ์นะครับสนับสนุนใกล้ๆวันชกก็จะขึ้นมาทำหนักที่สโชคมีชัยนะครับอยู่ในความดูแลของเสียตู่สุรกิจมิ่งเมืองเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยมาเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่4เพชรตาขุนสอพงษ์อมรที่เวทีช่อง7นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรยุทธเป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์นะครับเขตประเวศนะครับมีอาจารย์ชัดชัยเกษมธนสมบูรณ์นะครับดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มสดหนักแรงด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่2เพชรแซมสันจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีนะครับเลทเปิดมาไม้แรกนะครับเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรยุทธนุปานบุรีนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรยุทธนุปานบุรีนะครับดูเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับช่วงหลังก็ต่อยอยู่ประมาณ122 123 อยู่แล้วนะครับส่วนธนาแฝดงไก่ทองล่าสุดต่อย118 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับดูว่าเวทพิกัดนี้น่าจะปล่อยๆขึ้นมานะครับเวทนี้น่าจะเป็นธรรมชาติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมากกว่านะครับเลทหลังชั่งไม้แรกเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรยุทธนุปานบุรีคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรยุทธนุปานบุรีครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงคือโชคพิชิตโชติบางแสนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับพิกัด112 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มา112 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับบาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับโชคพิชิตได้เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่3ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีกิ่งไผ่กศักดิ์ลำพูนนะครับลุงเพชรเพชรเจริญนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับมีเสชดบางแสนนะครับพิโชติใจจันทร์นะครับให้การสนับสนุนนะครับผู้ใหญ่วีวอสุขสันต์นะครับเป็นหัวหน้าคณะ อันดับ3นะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่23ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางตีนหน้าเร็วนะครับวงในปั้มตีแทงยัดไส้แรงศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2สะดุดแพ้1ฝ่ายนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนทางด้านนิติกรสนามทานคีรีที่วิถีช่อง7นะครับวันนั้นเป็นการชิงอันดับ3มวยรอบปูนเสือด้วยนะครับชนะนิติกรแล้วก็คว้าอันดับ3มาครองครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรประภาพรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์หัวหน้าคณะนะครับปาโจลูกบ้านใหญ่นะครับประวิตรถืออยู่เป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับสัดแข้งขวาคอล็อกรัดตีรุนแรงนะครับฟอร์มดีนะครับต้องบอกว่า14ไฟต์นี่สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟต์เดียวเท่านั้นเองนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะ2สะดุดแพ้1นะครับคนที่ทำลายสถิติ14ไฟต์ของทางด้านเพชรประภาพรนั่นก็คือเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับที่เหลือชนะมารวดเลยนะครับล่าสุดนี้แก้แค้นชนะคะแนนเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS มานะครับ คู่นี้ถ้าเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีเวทพิกัดนี้ทางด้านฝ่ายแดงจะดูใหญ่กว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงกระดูกมวยผมดูว่าช่วงหลังทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรประภาพรนะครับผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับเลทหลังชั่งนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรประภาพรไปต่อ 11-8 นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เวทพิกัดอาจจะดูเป็นรองนะครับเล็กกว่านะครับแต่ว่ากระดูกการชกมวยนะครับกระดูกการผ่านมวยนะครับผมดูว่าผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรประภาพร 11-8 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือหยกคีรี TN มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรบูมเด็กเซียนพิกัด119ปอนด์ต่อ120ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย119ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย120ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน1ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับหยกคีรีต่อย119มา121ลดไป2ปอนด์นะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะที่สุดในรายการของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรต่อย120นะครับช่วงเช้าก็มา120ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับ หยกคีรีที่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับมีนกน้อย TN มวยไทยนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งขวาคอกดตีเด้งตีนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะ2สะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดก็ ชนะคะแนนเพชรเดชมวยเด็ด789นะครับที่เวทีราชดำเนินมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับดาร์บี้ไฟเมืองสุรินทร์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีเสี่ยบูมเด็กเซียนนะครับอภิปัตย์เลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องนะครับรุนแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายอีกหนึ่งคนเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะ2สะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่จังหวัดยะลามานะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเคยพบกันมาแล้ว2ไฟเลยนะครับโดยที่ไฟแรกประมาณ100ปอนด์ต้นๆนะครับเป็นทางด้านมังกรที่ชนะมานะครับไฟที่2ประมาณ110ปอนด์ต้นๆนะครับก็เป็นทางด้านหยกคีรีแก้แค้นได้สำเร็จนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีแมตช์ไฟที่3นะครับไฟแตกหักมาดูว่าสถิติจะไปอยู่กับทางด้านฝ่ายไหนนะครับ ช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงหยกคีรีลดน้ำหนักเยอะก็จริงนะครับลดประมาณ2ปอนด์นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆทางด้านหยกคีรีก็มาน้ำหนักน่าจะชั่งเกินประมาณนี้อยู่แล้วนะครับล่าสุดนะครับที่ชนะคะแนนเพชรเดชมวยเด็ด789วันนั้นก็มาน้ำหนักเกิน 1.9 ปอนด์นะครับแต่สุดท้ายก็พลิกสถานการณ์เอาชนะเพชรเดชมวยเด็ด789มานะครับก็ดูว่าน้ำหนักลดวันนี้มา2ปอนด์นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นปกติของทางด้านหยกคีรีนะครับแต่ก็ถือว่านักลงทุนก็น่าจะระวังตัวกันนิดหน่อยนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับช่วงหลังนะครับ3ไฟหลังสุดนี้ดูว่าช่วงหลังๆผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับและประเภทเข่าในเหนียวกว่านะครับต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรนี่อันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้นะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วผมดูว่าเพลงเข่าของทางด้านฝ่ายแดงนะครับหยกคีรีน่าจะดูดีกว่านะครับประกบวงในแล้วทำได้ดีกว่านะครับวงในน่าจะตีเข่าได้แข็งแรงกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้บางทุนด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงช่วงเช้ามาน้ำหนักเยอะลดเยอะที่สุดในรายการลดไป2ปอนด์นะครับแต่วันนี้ผมก็ยังเชื่อไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยนะครับน่าจะอาศัยเข่าในนะครับบทเบียดต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายเข่าในดูเหนียวแน่นกว่าน่าจะบทเบียดเอาชนะมังกรบูมเอ็กเซียนะครับไปได้แบบสนุกนะครับเลทหลังชั่งไม้แรกเปิดที่ฝ่ายแดงหยกคีรี TN มวยไทยเป็นต่อ 11-8 ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1เลยเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินจิรวัฒน์สราชภูมิชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับจิรวัฒน์สราชภูมิคู่ที่2นะครับเลยเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรยุทธนุปานบุรีนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรยุทธนุปานบุรีนะครับคู่ที่3นะครับเลยเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรประภาพรลูกปั้นใหญ่นะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรประภาพรลูกปั้นใหญ่นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเลยเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงยกคีรี TN มวยไทยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยกคีรี TN มวยไทยครับและสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่3นะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ